เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับรถปี เก้าสิบห้า เครื่องเกียร์ดีสีสวยบอดี้เดิมบาง รถพร้อมใช้ได้เลยนะครับ สี่ จี สิบห้า เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี หกแปด ครับยาวๆกันปีหน้าครับ ขับดีแอร์เย็นน้ำมันล้วนสดๆนะเครื่องสดๆพร้อมใช้เดินทางไกลกันได้สบาย มีสปอยเลอร์หลังด้วยสเกิร์ตล่างรอบคันแม็กสวย ห้องเครื่องระบบหัวฉีดนะครับก็ตามนี้เลยสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อกันโดยตรงได้ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ล้อแม็กขอบสิบห้านะพวงมาลัยคอพับราคาเปิดมาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทพิกัดดูรถอยู่รังสิตครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ